สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องจารย์สุขอีสานไทโส้เนาะเดี๋ยวจารย์สุขจะพามาดู วัวเนาะ วัวที่จะ เตรียมงานไว้นะครับผม ว่าจะ เป็นวัวตัวไหนนะครับทุกท่าน มาเดี๋ยวมาดูกับหลานปันตะเมาะปันนี่ ตัวนี้ ตัวไหนอะปัน
อืม
โอ้โอ้ควายงามนะเนี่ย โอ้โห ว่าจะล้มในงานโอ้โห ควายสวยนะเนี่ย โอ้โห
จันนี่ที่
ฮะ
ที่
สวยนะเนี่ยเท่าไหร่เนี่ยปันสองหมื่น
เออ
โอ้ สองหมื่น โอ้ เสียดายเนาะปันเนาะ เดี๋ยวให้ ลุงไทยว่าว่าสองหมื่นเนี่ย อืมตัวตัวผู้ตัวเมียเนี่ยปัน
แล้วก็
ตัวผู้โอ้
มันจะเล่นที่เป็นหรือตัวผู้ดี
เหรอ
มันมีที่
โอ้ ควายครับตัวสองหมื่นพี่น้อง จะไอ้นี่เนาะ เพื่อที่จะเตรียม ล้มในงานแต่งดองเนาะแต่งงานนะครับผม อืม อย่างสวยเลยนะครับทุกท่านตัวนี้ หุ่นโครงสร้างดีเลยอ่ะ อืมนี่ครับ เพราะอะปันตะเหมาะปัน อืม เพราะตะเหมาะไอ้เนี่ย โอ้ เหรอ
ตัวเอง
ตะหมอ ตัวเองกี่
เออ
โอ้ ตัวดำ
ไม่เอะนะ
โอ้โห นี่ครับทุกท่านอือหือ
ไม่เอะอะไร
เหรอ ตัวนี้เป็นเพอัน
อะไรอีจิ๊
โอ้ กำลังอีจี้เชียวไหนไอ้ โอ้ นี่ แม่มันแล้วก็วัวอีกตัวหนึ่งนะครับวัวตัวนี้ อือหือ กำลังสวยเลยเนาะปันเนาะ อืม นี่ครับผม จัดหนักจัดเต็ม จัดเต็มที่เลยครับผม นี่พี่น้อง อืมอันอาเนาะเป็นไอเลี้ยงกินดองอาเนาะปันเนาะ
อืม
อย่าดองอาเนาะ ปันจัดให้เต็มเลย วัวหนึ่งตัว ควายอีกหนึ่งตัวเนาะปันเนาะ อือหือ
เราไปเรียกที่จ้องตั้งลุง
เนาะ
อืม
ตัวทดโตนที่บาทปัน
สองหมื่น
สองหมื่นครับควายตัวราคาสองหมื่น แล้วก็วัวอีกตัวหนึ่งอือหือ
ตัว
จัดเต็มเลยครับผมงานแต่งงานของอาหรือน้องสาวจารย์สุขนี่แหละครับผมวันที่สิบแปดเนี่ยเนาะ อืม สุดยอดเลยครับผม น่าเสียดายเนาะ มีตังค์แล้วจะซื้อไว้เนาะครับซื้อไถไว้เนาะ แล้วก็ซื้อเป็น เนื้ออย่างอื่นมาทดแทนเนาะครับทุกท่าน น่าเสียดายเนาะ มีแต่ตัวสวยๆครับผม เนี่ย อืม โอ้โหมีแต่ตัวสวยๆนะ ไปเดี๋ยวไปดู ข้างๆกันนะครับผม มีแต่ตัวสวยๆมามามาปัน เดี๋ยวพา หลานมาดูนะครับผม วัวนะครับผมที่ พ่อเลี้ยงไว้เนาะ นะครับ โอ้โห ตัวนี้ของไอ้ปั้นเนี่ย นี่โอ้
เงาะโคงบ้าน
ฮะ ของของของเมื่อไหน
โอ้ย
อ่ะโอ้ สวยสวย
นี่ก็ฮิ
ฮะ อ๋อของอ้อเด้เอ้ยของพระเท่าเด้
ไปเท่าอีตันจ้อย
เหรอ
ดูดิ
อืมเหรอ โอ้ มีแต่ตัวสวยๆเนาะ วัวครับพี่น้องเนี่ย
ดูโก้เราที่
ดู อือหือ มีแต่ตัวสวยแต่ไอ้ไอ้ดำมันไม่สวยเท่าไหร่ใช่ไหม ตัวหม้อไหนมา
อืม
ไอ้ดำ
อืม
อ๋อไอ้ดำ
เก่า
ไอ้ดำกับไอ้นี่เหรอ โอ้ไอ้นี่เขาโครงสร้างดีแท้เนี่ย ฮะ โครงสร้างดีได้เนี่ยควายตัวนี้เลย โครงสร้างงามเลย อืม
ประกอบ
โครงสร้างดีโครงสร้างสวยเนี่ย เนี่ย โครงสร้างดีเลยเนี่ย เดี๋ยวพ่อจะเอา บัวเนาะออกคอกแล้วครับทุกท่าน โครงสร้างกำลังดีเลยตัวใหญ่แล้วเนี่ย
ไปให้คุณกับคุณกับ
เนาะ
ต้มกระบื้อ
เออ นี่เป็น
ต้นกระบือ
เนี่ย
โครงสร้างใหญ่เนี่ยอือหือ
ให้
ห้าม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 บริห้าม
อืม โอ้ ปานคีเลย
ห้ามบริตู้มาเท่าไว้
โครงสร้างใหญ่ดีเนาะคุ้นดีเนาะ สองหมื่นเหรอมามา
อืม
อ๋อเพราะโอเคเลยเลยแค่ฉีดเนาะ
แล้วก็เจ็ดพัน
มามา
แปดพัน
อืมเจ็ดแปดพัน
อ๋อบัวประประมาณแปดเนาะอันนี้สองโอ้ ควายแพงกว่าเนาะ
มาดูโตก่อน
อืม ควายนี่แพงกว่านะครับทุกท่าน
มาแล้ว เล่โจ้
อืม ควายราคาสองหมื่นตัวผู้ด้วยเนาะ
โอ้โห
โอ้ถ้าเป็นเขาแบบเขาแบบ อันนั้นเนาะ จะแมทเนาะแตะควายนี่เป็นควายตู้เนาะ
โอ้โห
ควายตู้
บักตู
หน้าเต็มแก้มจ้ำนะครับเข้าตำราหรือเปล่าครับทุกท่านอืม
โอ้ย
อืม
น้ำหนัก
ยอดเลย
สองกิโล
นะครับผม
นะครับ
บรรยากาศเนาะเดี๋ยวออกไปล่ามก่อนครับทุกท่านเนี่ย ไปล่ามก่อน ไปล่ามไปให้ หญ้าเนาะนะครับ ควายหนึ่งหนึ่ง วัวหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหก สิบเจ็ดอ๋อเกือบ เกือบยี่สิบตัวนะครับผมวัวอยู่นี่นะครับผม ก็ถือว่าสุดยอดแล้วเนาะ แบบเศรษฐกิจพอเพียงนะทุกท่าน อืม นะครับเป็นคอก สำหรับเอาไว้เลี้ยงวัวเนาะ โอเคครับเดี๋ยวจะมาเรามาอัปเดตดูราคา วัว กับควายเนาะก็ประมาณนี้นะทุกท่าน เดี๋ยว อี พี หน้าเดี๋ยวเจอกันใหม่ครับผม อี พี นี้ก็ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ อี พี หน้าเจอกันใหม่ครับผม อี พี นี้จันสุก็ จะขอลำลาเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ